เทศบาลเมืองแม่เหียะได้นำเยาวชนที่อยู่ในช่วงปิดภาคเรียน มาร่วมโครงการเยาวชนวัยใสห่างไกลยาเสพติดค่ะ เพื่อเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ นายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดโครงการเยาวชนวัยใสห่างไกลยาเสพติด ซึ่งเทศบาลเมืองแม่เหียะได้จัดขึ้น โดยนำเยาวชนนักศึกษานักเรียนจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลแม่เหียะที่อยู่ในช่วงปิดภาคเรียนจำนวน 165 คน โดยเทศบาลเมืองแม่เหียะได้ว่าจ้างให้มาทำงานภายในเทศบาล โดยได้รับค่าจ้างวันละ 200 บาท เพื่อไม่ให้เยาวชนเหล่านี้ไปมั่วสุมในช่วงปิดภาคเรียนขณะเดียวกันเพื่อให้มาเป็นเครือข่ายขยายผลสร้างความรู้ความเข้าใจถึงพิษภัยและโทษของยาเสพติดไปสู่คนในชุมชน นายธนวัฒน์ยอดใจนายกเทศบาลเมืองแม่เหียะได้กล่าวว่าปัญหายาเสพติดนับวันจะรุนแรง การแก้ไขปัญหาต้องยึดประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ร่วมกันสอดส่อง แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่เป็นหลัก จากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะเป็นผู้ติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาร่วมกันส่วนในพื้นที่แม่เหียะมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมาก ทางเทศบาลแม่เหียะได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านจัดทำบัญชีรายชื่อไว้ทั้งหมด หากพบว่าไปพัวพันหรือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะนำตัวส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป